อันนี้ก็อยากจะบอก พี่น้องหรือเพื่อนทุกคนนะคะ ให้เข้ามารีบขุดพายกันไว้นะคะ ทุกคนจะได้รับสิทธิ์ ก็ต่อเมื่อคุณต้องลงมือปฏิบัติก็คือลงทะเบียนด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะหนึ่งบัตรประชาชนเท่ากับ เอ่อหนึ่งบัตรประชาชนหนึ่ง ไอ ดี หนึ่งเครื่องโทรศัพท์นะคะหนึ่งเบอร์โทรเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถไปสมัครร่วมกับเครื่องใครได้นะคะ เพื่อนๆที่อยากได้ Pi Network เอ่อเหรียญพายเนี่ยนะคะ ไปใช้ และมันเป็นเหรียญที่จะใช้ได้ทั่วโลกเหมือนบิตคอยน์เลยนะคะ เป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลกนะคะ คุณจึงไม่จำเป็นต้องไปแลกเป็นเงิน fiat เงินอะไรให้ยุ่งยากนะคะ สามารถใช้เหรียญพายเนี่ย ในการใช้จ่ายในการใช้จ่ายประจำชีประจำวันของเราได้เลยนะคะ จะซื้อจะจะรับจะอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องมีทีมขุดของเราหมายถึงว่าถ้าเราไม่ไม่แนะนำใครก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยคุณจะต้องผ่านผู้แนะนำเพื่อที่จะได้มีโล่แรงขุดตรงนี้นะคะ อย่างเนี้ยทุกคนจะต้องได้ เอ่อเหมือนว่าเหรียญพายเนี่ยเขาเน้นว่าให้ทุกคน มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันเหมือนเป็นชุมชนของคนที่จะใช้เงินดิจิตอลตัวนี้จะเป็นเงินตัวใหม่ที่จะมาปรับเปลี่ยนโลกทั้งโลกเลยนะคะ เพราะว่าเขาเจตนารมณ์ของท่านดรนิโคลัสก็คืออยากให้ทุกคนได้เข้าถึงเงินตัวนี้เหมือนกันทุกคน แล้วก็ได้รับเท่าเทียมกันด้วยราคา จี ซี วี ที่ที่จะได้มาจากเหรียญที่ขุดจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าได้มาจากที่คุณมีเงินแล้วคุณไปซื้อมาตามกระดานอันนี้ไม่ใช่นะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ทุกคนจะได้รับสิทธิ์เท่ากัน แล้วถ้าจะแลกเป็นเงินสดหรือเงิน ประจำ ประเทศของแต่ละคนน่ะนะคะ ก็คุณก็จะได้แค่ ศูนย์จุดแปด พายต่อคนต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้มากมาย ก็อยู่ที่ว่าราคา จี ซี วี นั้นจะเท่าไหร่แน่นะคะ ก็เพื่อนๆลองไปพิจารณานะคะ การขุดพายก็เหมือนการปฏิบัติธรรมเลยนะคะ ทุกคนอยากได้บุญกุศล ทุกคนจะต้องปฏิบัติเองนะคะ จะข้ามผ่านความยากจนไปได้ ทุกคนจะต้องทำด้วยตัวเอง แล้วก็ลงมือเป็นของตัวเอง แล้วมันจะเป็นสมบัติของตัวของทุกทุกคนนะคะ ไม่สามารถที่จะไปแย่งของใครมาได้นะคะ นอกจากเพื่อนๆจะไป โอเอ่อไปเอา ยี่สิบสี่ วลีหรือกุญแจให้คนอื่นไป อันนี้ก็อาจจะโดน เอ่อโกงไปได้นะคะสำคัญก็คือคุณจะต้องเก็บรักษารหัส ยี่สิบสี่ วลีของคุณไว้อย่างดี ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปพิจารณากันนะคะ อยากได้ต้องลงมือปฏิบัติเองนะคะ และที่สำคัญเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานรุ่นต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ โอกาสดีไม่มีมาบ่อย เพื่อนๆลองเปิดใจแล้วก็ศึกษาว่ามันคืออะไรแล้วมันจะเป็นไปได้จริงแค่ไหนที่สำคัญคือเพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ใครมาชวนแล้วต้องเสียเงินเพื่อนๆไม่ต้องสมัครนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดี